เอาละครับ อันนี้คือช้างเสี่ยงทายนะครับ ผมอ่านจากคู่มือนะครับ วิธีการอธิษฐานช้างเสี่ยงทายก็คือ เขาให้นำช้างเนี่ยนะครับ มาวางไว้ที่ตรงเข่าของเราให้เท่าเข่าเลยนะ ผู้ชายเนี่ยจะใช้นิ้วก้อยในการยกนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยก็จะใช้นิ้วนางในการยกนะครับ ผู้หญิงจะยกด้วยนิ้วนาง ผู้ชายยกด้วยนิ้วก้อยนะครับ ครั้งแรกเนี่ยให้เราอธิษฐานก่อนว่าสิ่งที่เราจะทำสำเร็จ หรือว่าเราต้องการจะขออะไรนะครับ ถ้ายกขึ้นแสดงว่าอันเนี้ยสำเร็จนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะขออธิษฐานก่อนนะ ใช้นิ้วก้อยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมประสบความสำเร็จแล้วนะ โอ้โห หนักมากเลย <laughs> ยกครั้งที่สองนะครับ อธิษฐานซ้ำเรื่องเดิมนะครับ ถ้าประสบความสำเร็จขอให้ยกช้างนี้ไม่ขึ้นนะครับ ครั้งที่สองนะ โอ้โห ยกไม่ขึ้นครับ ยกไม่ขึ้น อ่ะ อันนี้ใครจะมาลองเสี่ยงทายนะครับ มากันได้ที่วัดพระธาตุหนองบัวนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ